รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี 5 ประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 สนับสนุนการพัฒนาเด็กไทยโดย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับโครงการกบจูเนียร์ปีที่ 5 ประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 นะครับ โครงการประกวดสารคดีสั้น 5 นาที เพื่อบอกเล่าความพร้อมของประเทศไทยในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในอนาคตสำหรับน้องๆกบจูเนียร์ทีมนี้นะครับ เป็นน้องๆที่อยู่ร่วมกับโครงการกบจูเนียร์ของเรามาตั้งแต่ปีที่ 2 แล้วครับ ปีนี้พวกเขากลับมาพร้อมกับเรื่องเล่นๆครับ แต่ว่าเรื่องเล่นๆของน้องๆนี่นะครับจะทำให้คนไทยหรือประเทศไทยก้าวเดินไปในศตวรรษที่ 21 อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
การเล่นเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต และเป็นความสามารถที่ติดตัวมนุษย์มา เมื่อทุกคนได้เล่นแล้วเกิดความพึงพอใจ ความสนุกสนาน ทำให้เราอยากเล่นซ้ำๆ ก่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาการมากมาย ได้แก่ 1. ทางด้านร่างกาย เสริมสร้างพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อเป็นสิ่งสำคัญ 2. ทางด้านสมอง การใช้ความคิด จินตนาการ การแก้ปัญหา 3. ทางด้านจิตใจอารมณ์ เพลิดเพลิน ผ่อนคลาย ปลดปล่อยความรู้สึก 4. ทางด้านภาษา ใช้ภาษาในรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้น 5. ทางด้านสังคม สร้างความสัมพันธ์ที่หลากหลาย รู้จักแบ่งปัน ให้อภัย ช่วยเหลือ และกล้าแสดงออก ดังนั้นสนามเด็กเล่น คือพื้นที่ที่ปรากฏได้ทุกๆที่ที่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาผ่านจินตนาการ ก่อให้เกิดทั้งความสนุก การเรียนรู้ และการแบ่งปัน ในศตวรรษที่ 19 นั้น มีการแบ่งแยกการเล่นของเด็กด้วยกรอบค่านิยมทางประเพณี เด็กผู้หญิงต้องเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายต้องเล่นกีฬาที่ใช้กำลัง ต่อมาในศตวรรษที่ 20 ได้เปิดกว้างให้เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายได้เล่นด้วยกัน เช่น การจัดตั้งชมรมกีฬาที่สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย แล้วในศตวรรษที่ 21 การเล่นเหล่านั้นจะยังคงอยู่หรือไม่ อย่างไร นักวิชาการด้านการศึกษาได้กล่าวไว้ว่า การเล่นของเด็กนั้นได้เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย และให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ซึ่งในศตวรรษที่ 21 นี้ มีแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาและการเสริมสร้างทักษะสำคัญในการเรียนรู้หลายด้านผ่านการเล่น ได้แก่ 1. ทักษะชีวิตและการทำงานประกอบด้วย ความยืดหยุ่นและการปรับตัว การริเริ่มสร้างสรรค์และการเป็นตัวของตัวเอง ทักษะด้านสังคมและทักษะข้ามวัฒนธรรม การเป็นผู้สร้างหรือผู้ผลิต ภาวะผู้นำและการรับผิดชอบ 2. ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมประกอบด้วย ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และนวัตกรรม การคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา การสื่อสารและการร่วมมือ 3. ทักษะด้านสารสนเทศและเทคโนโลยีประกอบด้วย วิเคราะห์และเลือกใช้สื่อได้เหมาะสม ใช้และประเมินสารสนเทศได้อย่างเท่าทัน ใช้เทคโนโลยีใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ แต่คุณค่าของการเล่นไม่ได้อยู่ที่การแข่งขัน แต่อยู่ที่การแบ่งปันและให้อภัย สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราสามารถดำรงอยู่ในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างยั่งยืน
เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องเล่นๆของน้องๆเนี่ยนะครับทำให้ผู้ใหญ่อย่างพวกเรานี่ต้องย้อนกลับไปคิดนะครับว่าเรื่องเล่นๆเหล่านี้นี่ก็สำคัญไม่แพ้กับความรู้ในตำราเรียนเลยครับสำหรับน้องๆกบจูเนียร์ทีมที่เหลือนะครับพวกเขาจะบอกเล่าความพร้อมของประเทศไทยในการรับมือกับอนาคตอย่างไรนะครับติดตามกันได้ในปฏิบัติการตอกย้ำความพร้อมของประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 นะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วครับ สวัสดีครับ